สวัสดีครับผมวิทูลกุลพัชชัยจาก Drive Motoring นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับ Toyota Innova Zenix นะครับวันนี้เป็นทริปทดสอบจากกรุงเทพมาที่จังหวัดระยองครับเดี๋ยวเรามาลองกันดูครับว่ารถยนต์รุ่นนี้จะมีดีอย่างไรขับขี่แล้วเป็นอย่างไรความประหยัดเป็นอย่างไรความนุ่มนวลอัตราเร่งเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ สำหรับในการทดลองขับขี่ Toyota Innova Zenix ในครั้งนี้นะครับก็สิ่งแรกที่จะขอพูดก็ขอพูดในเรื่องของขุมพลังก่อนขุมพลังที่ครั้งนี้เขาเปลี่ยนเป็นระบบไฮบริดนะครับที่มีเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย ก็ต้องถือว่า Toyota เป็นหนึ่งในผู้นำในเรื่องของระบบไฮบริดอยู่แล้วระบบการทำงานเนี่ยถือว่าทำงานได้อย่างนุ่มนวลราบเรียบนะครับ ไม่มี อาการสะดุดในการ เปลี่ยนหรือรอยต่อในการเปลี่ยนการทำงานระหว่างเครื่องยนต์ไปมอเตอร์ไฟฟ้าหรือจากมอเตอร์ไฟฟ้ามาเป็นเครื่องยนต์นะครับอันนี้ทำงานได้ราบเรียบดีแล้วก็สิ่งที่น่าประทับใจโดยส่วนตัวเนี่ยชอบในเรื่องของอัตราเร่งเพราะว่า เครื่องยนต์ไฮบริดของ Toyota ไม่ว่าจะเป็น Altis หรือ Cross เนี่ยโดยส่วนตัวยังรู้สึกว่าอัตราเร่งยังไม่ได้มีความ สะใจหรือประทับใจในการขับขี่สักเท่าไหร่อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะแต่ว่าในของ Innova เนี่ยรู้สึกว่าให้อัตราเร่งมาค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวแม้ว่ารถจะมีขนาดใหญ่ขนาดนี้เนี่ยการเร่งแซงเนี่ย ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็การเรียกความเร็วก็เรียกว่าค่อนข้างมาตามเท้า และยิ่งมาเทียบกับไซส์รถขนาดนี้แล้วเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างจะประทับใจกับ ระบบไฮบริด ของ Toyota ณปัจจุบันใน Innova นี้นะครับ ส่วนอัตราความสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยผมขับมาจากกรุงเทพจุดปล่อยตัวมาถึงจุดนัดพบแรกที่ปั๊มน้ำมันปตท.ซึ่งเป็นระยะทางประมาณสัก130กิโลเมตรเนี่ยอัตราความสิ้นเปลืองเฉลี่ยจะอยู่ที่ ประมาณสัก 16-17 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับโดยลักษณะการขับขี่ในครั้งนี้ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นความเร็วตามกฎหมายกำหนดครับก็จะวิ่งอยู่ประมาณ100 110แล้วก็อาจจะมีเลยๆนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะมีบางช่วงที่ลองทำความเร็ว top speed เพื่อจะดูนิสัยอาการรถ ก็ ถือว่าเป็นตัวเลขอัตราความสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเทียบกับขนาดรถ ส่วนความเร็วสูงสุดเนี่ยเท่าที่ผมได้ทดลองขับ ความเร็วที่ปรากฏบนเรือนไมล์ก็อยู่ที่ประมาณ 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันเนี้ยน่าจะมีการล็อกความเร็วไว้เพื่อ เป็นการ save มอเตอร์ไฟฟ้านั่นเอง แต่ว่าความเร็วระดับนี้มันก็เกินพอแล้วครับสำหรับการใช้งานจริง แล้วก็ตามลักษณะประเภทของตัวรถเนี่ยถือว่าเกินพอละสิ่งที่น่าให้ความสนใจนั่นก็คือในเรื่องของสมรรถนะอัตราเร่งนะครับ แล้วก็ความประหยัดที่เขาให้มาจุดนี้ถือว่าทาง Toyota Innova เนี่ย ทำได้ดี ส่วนต่อมาในเรื่องของการบังคับควบคุมนะครับ อารมณ์ของพวงมาลัยถือว่ามีความเฉียบคม แล้วก็ มีน้ำหนักที่กำลังดีนะครับ อันนี้โดยความรู้สึกส่วนตัวเป็นแบบนั้น ในส่วนของช่วงล่างเที่ยวนี้ถือว่าค่อนข้างให้ความประทับใจอีกเช่นกัน เนื่องจากการเปลี่ยนจาก Body on Frame หรือรถที่มีแชสซีเป็นตัวถังแบบ monocoque เนี่ย มันทำให้เกิดความนุ่มนวลแล้วก็ทำให้ช่วงล่างเนี่ยมีความโดดเด่นขึ้นมาจากรุ่นก่อนที่เป็น พื้นฐานรถที่เป็นแชสซีนะครับ ในจุดนี้นะครับก็ถือว่ามีความเด่นอยู่นะครับ ไม่ว่าจะนั่งด้านหน้าหรือนั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับ แต่แถว3เนี่ยยังไม่ได้ลองเพราะว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้ลองก็ได้นั่งแถวหน้าเป็นผู้ขับขี่แล้วก็แถวที่2นะครับเบาะแถว2เนี่ยนั่งสบายเหมือนแถวหน้าเลยเพราะโดยปกติรถสไตล์อย่างเงี้ย ผู้โดยสารทางตอนหน้าเนี่ยมันจะมีความนั่งสบายกว่าเนื่องจากความนิ่มของช่วงล่างที่ด้านหน้านะครับ แต่ว่า พอเปลี่ยนเป็นตัวถัง monocoque แล้วก็มีการเซ็ตช่วงล่างที่ดีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลย เหมาะกับการโดยสารเป็นแบบครอบครัว หรือว่าผู้บริหารนั่งก็จะเกิดความสบายครับ ไม่ได้มีความแข็งกระด้างให้หงุดหงิดหัวใจเลยตลอดระยะเวลาที่ผมนั่งมา เป็นผู้โดยสารนะครับอยู่ประมาณสัก เกือบ 80 โลเนี่ย ก็ถือว่าให้ความสบาย และยิ่งกัปตันซีทด้านหลังเนี่ยนั่งแล้วไม่ค่อยอยากลุกครับแอร์ก็เย็นสบายทั่วถึงทั้งคัน โดยระบบแอร์นะครับก็ตามข้อมูลก็คือระบบแอร์เนี่ยจะมีตู้แอร์อยู่ 2 ตู้คอยเย็นนะครับอยู่ 2 จุด ก็คือจุดแรกก็อยู่ที่ด้านหน้า นะครับ จุดที่ 2 ก็อยู่ที่ด้านท้ายเบาะแถว 3 ซึ่ง การที่มี คอยเย็น 2 คอยเนี่ย มันก็แปลว่าความเย็นเนี่ย จะทั่วถึงอย่างแน่นอน สำหรับการที่โตโยต้าเลือกใช้คอยล์เย็น 2 ตัวเนี่ยเนื่องจากที่อินโดนะครับก็ต้องบอกว่าที่อินโดเป็นผู้ผลิตแล้วก็อากาศของที่อินโดก็ร้อนไม่แพ้ประเทศไทยเช่นกันเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการความเย็นที่ทั่วถึงทั้งคัน และ การใช้คอยล์เย็น 2 ตัวเนี่ยแน่นอนว่าความเย็นทั่วถึงแน่นอน ดีกว่าการใช้คอยล์เย็น ตัวเดียวแล้วก็ใช้พัดลมดูดอากาศความเย็นเข้าไปกระจายให้ทั่วห้องโดยสารซึ่งจุดนี้ความเย็นมันอาจจะไม่พอนะครับเนื่องจากมันใช้คอยล์เย็นแค่ตัวเดียวแต่เนี่ยเป็นคอยล์เย็น2ตัวละ เรื่องความเย็นของระบบแอร์เนี่ย จึงจะตัดปัญหาไปได้เลยไม่ว่าอากาศเมืองไทยจะร้อนขนาดไหน Toyota Innova เนี่ยระบบแอร์เอาอยู่แน่นอนนะครับ แต่ว่าการปรับอุณหภูมิเนี่ยมันก็ปรับได้แค่จุดเดียวนะครับโซนเดียวเท่านั้นเองไม่ได้มีแบ่งข้างหน้า หรือว่าแบ่งด้านข้างนะครับก็ปรับได้แค่โซนเดียวเท่านั้นอาศัยความเย็นที่เท่ากันทั่วทั้งคันแต่ว่ามีคอยล์เย็นอีกตัวหนึ่ง ที่ช่วยกระจายความเย็นให้ทั่วตัวรถ นะครับโดยพัดลมทางด้านหลังเนี่ยก็สามารถปรับแรงลมได้เป็นอิสระ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่ง ระบบเบรกครั้งนี้มาเป็นทริปทดสอบขับมาเป็นคาราวานก็ไม่ได้มีโอกาสลองระบบเบรกนะที่แบบหนักหน่วงมากนักนะครับแต่ว่าการใช้งานโดยทั่วไปก็ถือว่าระบบเบรกอยู่ในเกณฑ์ที่ไว้ใจได้ดีกว่าเพราะว่าดิสเบรกก็มาเป็นแบบ4ล้อแล้วเท่าที่ลองขับนะครับในทุกช่วงความเร็วแล้วก็ได้ลองใช้งานเบรกดูเนี่ยก็ยังไม่มีจุดให้เสียวแต่อย่างใด ภายในห้องโดยสารเราเรียกว่านั่งสบายจริงๆนะครับนั่งแล้วค่อนข้างจะประทับใจไม่ว่าจะนั่งอยู่ด้านหน้าหรือแถวที่2แต่ขอติดแถวที่3ไว้ก่อนเพราะว่าเวลาไม่พอนะครับที่จะไปนั่งแถว3แต่ว่าพื้นที่ในการลองนั่งเนี่ยก็ ลองนั่งแบบตอนรถไม่วิ่งแล้วก็ถือว่าพื้นที่ให้ความสบายอยู่ สำหรับบางคนนะครับอาจจะมีข้อสงสัยว่ารถระดับนี้แล้วร้านกลางๆแล้วทำไมถึงไม่มี wireless charger มาให้ทั้งที่การเชื่อมต่อเนี่ยมันก็เป็นแบบApple CarPlay ก็เป็นแบบ Bluetooth แล้วซึ่งมันควรจะอำนวยความสะดวกด้วย wireless charger มากกว่าจะได้ไม่ต้องมีสายพะรุงพะรังในรถนะครับทางผมนะครับก็ได้สอบถามกับวิศวกรของทาง Toyota แล้วก็ เขาก็แจ้งมาว่ามันติดในเรื่องของเงื่อนไขนะครับที่เขารู้สึกว่าการใช้งานหรือตำแหน่งในการวาง wireless charger ใน Innova เนี่ยมันไม่สะดวกนะครับเนื่องจากตำแหน่งที่มีเนี่ยมันก็คือตรงบริเวณ ที่เท้าแขนตรงกลางนะครับซึ่งมันจะไม่สะดวกเพราะว่าการชาร์จเนี่ยก็ต้องเปิดฝาก่อนแล้วถึงวางโทรศัพท์ลงไปแล้วก็ปิดฝาอีกทีนึงซึ่งทางโตโยต้าประเทศไทยเนี่ยมองว่าจุดนี้มันยังเป็นตำแหน่งที่ใช้งานไม่น่าจะสะดวกนักเขาจึงรอว่าจะมีการปรับปรุงในตำแหน่งจุดวางอันอื่นได้หรือไม่ถ้ามีเนี่ยทางโตโยต้าเขาก็จะนำเข้ามาอยู่แล้วครับ หรือบางคนอาจจะมีคำถามว่าเบาะไฟฟ้าที่แถว2ครับทำไมถึงให้มาไม่ครบจุดมีแค่ไฟฟ้าตัวรองน่องแล้วก็ตรงพนักพิงปรับเป็นแบบไฟฟ้าแต่ว่าเลื่อนเดินหน้าถอยหลังเนี่ยทำไมถึงเป็นแมนนวลจุดนี้นะครับทางโตโยต้าประเทศไทยก็ต้อง บอกว่าต้องยอมรับในเรื่องของความเป็นรถอินโดนีเซียครับก็ต้องพึ่งทางอินโดนีเซียเป็นหลักเพราะฉะนั้นทางไทยอาจจะไม่ได้มี power ในการเรียกร้องณจุดนี้มากนักก็คือง่ายๆก็คือต้องรับสภาพกันไปครับกับ จุดที่อาจจะไม่ได้ถูกใจคนไทย 100% นะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวเท่าที่ลองปรับดูการเลื่อนหน้าถอยหลังด้วยแมนนวลมันก็ ไม่ใช่ปัญหาในการทำเท่าไหร่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ดูอู้ฟู่เหมือนระบบไฟฟ้าเต็มระบบเท่านั้นเองนะครับ ก็โดยรวมๆก็ขอสรุปกับ Toyota Innova แล้วกันว่าเป็นรถ MPV ขนาดใหญ่นะครับที่เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันค่อนข้างมากเพราะว่ามีความคล่องตัวสูงจากเรื่องของอัตราเร่งความประหยัดนะครับ จุดนี้ถือว่าดีแล้วก็ เป็นรถอีกคันที่เหมาะสมกับการใช้งานในเมืองไทยนะครับใครที่มีครอบครัวใหญ่ชอบเดินทางบ่อยๆบรรทุกของได้นะครับด้านท้ายนะพับเบาะมีพื้นที่กว้างขวางมากเลยก็ถือว่าน่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถยนต์ แบบครอบครัวนะครับที่สามารถเดินทางได้แบบ 7 คนนะครับหรือว่าต้องการรถที่มีความอเนกประสงค์มีสมรรถนะที่ดีมีความประหยัดมาให้เพียบพร้อมเนี่ยผมถือว่า Toyota Innova Zenix เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับถ้าจะเทียบกับในช่วงราคาที่เท่าๆกันก็ถือว่าเจ้า Toyota Innova เนี่ยมีความโดดเด่นอยู่หรือถ้าเทียบกับกลุ่ม PPV เนี่ยก็จะบอกว่าความสูงของตัวรถเนี่ยผมว่าก็มีผลนะถ้าใครสักคนที่จะ เอาผู้โดยสารที่มีอายุสูงวัยการขึ้นลงรถที่มันสูงอ่ะมันต้องปีนขึ้นอย่างพวก PPV ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Fortuner Mu X หรือว่าจะเป็น Pajero Sport อะไรพวกนี้ครับรถมันมีความสูงก็ต้องปีนขึ้นซึ่งมันอาจจะไม่สะดวกกับผู้สูงอายุมากนักแต่ว่าสำหรับเจ้า Innova เนี่ยก็จะมีขนาดความสูงของตัวรถที่ต่ำลงมานะครับแต่ว่าก็ยังสูงอยู่แหละ แต่ว่ามันก็ยังสะดวกกว่าพวก PPV ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าจะเอามา ร่วมในการตัดสินใจ แล้วก็สิ่งที่มันโดดเด่น ก็คือเรื่องของอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่สามารถทำได้ดีนะครับ ก็ลองดูครับว่า รถยนต์รุ่นนี้ถูกจริตกับท่านหรือเปล่าสำหรับการทดลองขับครึ่งวันเท่าที่ได้ลองขับระยะทาง100กว่ากิโลเนี่ยก็ได้ ผลมาประมาณนี้ครับไม่ทราบว่าจะถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่าแต่ว่าผมก็ว่าน่าจะเป็นข้อมูลส่วนหนึ่ง ในการประกอบการตัดสินใจนะครับงานเลือกซื้อรถสักคันเนี่ยถ้าท่าน ไม่ได้ลองเอง ก็ลองหาข้อมูลจากหลายๆแหล่งมาประกอบการตัดสินใจนะครับเพราะว่าการทดสอบรถ การลองรถของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีมุมมองที่แตกต่างกัน แล้วก็มีความชอบหรือมี แง่มุมที่หลากหลายนะครับก็ลองเอามาประกอบรวมๆกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแนะนำว่าให้ไปลอง เองกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรถราคาขนาดนี้เอาไปลองขับลองใช้สักแป๊บหนึ่งดูว่าถูกจริตหรือเปล่าลองมาสัมผัสวัสดุในตัวรถว่าเฮ้ยแบบนี้ใช่หรือไม่ใช่ และสุดท้ายนี้นะครับถ้าคุณกำลังสนใจเจ้า Toyota Innova Zenix อยู่นะครับก็ ลองไปสัมผัสตัวจริงที่โชว์รูมใกล้บ้านท่านก่อนนะครับแล้วก็จะได้คำตอบ สำหรับตัวท่านเองว่าจะโดนใจหรือไม่โดนใจแต่สำหรับผมผมค่อนข้างจะชอบกับเจ้า Innova ตัวนี้อยู่นะครับแต่บอกแล้วว่าความชอบแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันลองเองสัมผัสเองดีที่สุดครับแล้วก็ขอให้มีความสุขนะครับกับรถคันใหม่ของท่านไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ